สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงให้กับชาวราศีกรกฎประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าตัวตนของคุณ ตัวตนของเขาเป็นอย่างไร และความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ โอเคนะคะ เราจะมาดูกันนะ ตัวตนของคุณ ไพ่ใบแรกนะคะได้ Five of Wands Ten of Cups ในฝั่งของเขานะคะ King of Wands The Strength และความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา คือในตรงนี้นะคะ เรามองเห็นถึง Five of Wands คือในใจของคุณนะมีความรู้สึกดีให้กับเขาอยู่นะคะ ในตรงนี้เนาะ และแต่ว่า เนื่องจากว่ามีเหตุวุ่นวายหรือเหตุขัดแย้งกัน หรือมีการถกเถียงหรือผิดใจกัน บางเคสในบางกรณีอาจจะไม่ได้ทะเลาะกัน ไม่ได้ มีประเด็นที่จะต้องมาถกเถียงหรืออธิบายอะไรกัน แต่ในบางเคสในบางกรณีที่เรามองเห็นที่สัมผัสได้ในตรงนี้ก็คือการที่ใจของเรานั้น ไม่ได้สอดคล้องกัน ไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน บางเคสอาจจะ มองว่าตัวเขานั้นเร่งรีบเรามากจนเกินไป เขาเร่งเรามากจนเกินไป เร่งจนเรานั้นไม่พร้อม เร่งจนเรานั้นรู้สึกอึดอัด รู้สึกอึดอัดในความสัมพันธ์ และพอเรามีเหตุประเด็นที่ดูเหมือนกับว่า ไม่ได้ดั่งใจ ไม่เป็นตัวของตัวเอง ไอสิ่งที่เคยรู้สึกดีเนี่ยมันได้ลดน้อยถอยลงไป ความรู้สึกดีๆที่เคยมีให้เขาในตรงนี้มันได้หายไป จะถามว่าหายหมดเลยไหม มันไม่ใช่หายหมด มันไม่ถึงกับขั้นหายหมด แต่ว่าความรู้สึกที่เคยมีในตรงนี้มันเกิดการเสียความรู้สึก ความรู้สึกที่เคยมีให้ หรือสิ่งที่เรียกว่ารู้สึกดี อ่า ที่เรียกว่าความรู้สึกดีๆในตรงนี้ หรือสิ่งที่เคย คิดบวกให้กับเขาในตรงนี้ มันกลายเป็นว่าพื้นที่ตรงนั้นมันน้อยลง พอ พอเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น มันทำให้เขานั้นเงียบไป และการที่เขาเงียบไปในตรงนี้ เขานิ่งไป เขาไม่สนใจคุณ เขาหายไป มันเป็นการที่เหมือนกับเขานั้นพยายามที่จะควบคุม ความสัมพันธ์นี้ ควบคุมคุณ ควบคุมจิตใจของคุณ และก็เหมือนกับเป็นการ เขาจะเรียกว่าเป็นการ อ่า เหมือนกับให้บทเรียนกับคุณก็ได้ จะเรียกว่าสั่งสอนก็อาจจะดูรุนแรงจนเกินไป มันเป็นการที่ดูเหมือนกับอยากจะ ให้คุณนั้นได้คิดอะไรบางอย่าง ในฝั่งเขาเขาคิดแบบนี้ แต่ในสิ่งที่เขาทำถามว่าเขาต้องการที่อยากจะทำไหม เขาไม่ได้ต้องการที่อยากจะทำ ส่วนของคุณนั้นเป็นความรู้สึกที่ดูเหมือนกับว่าจะเอายังไง จะเลิกก็เลิก จะไม่เลิกก็บอก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นอารมณ์ที่เหมือนกับคุณใจร้อน ส่วนตัวเขาเองเขาก็มีความวู่วามอยู่ในตัวตนนะ แต่ว่าเขานั้นสามารถที่จะควบคุมได้ มันเป็นอารมณ์ที่ดูเหมือนกับว่าในเชิงที่ว่าถ้าเขาอยู่กับคุณอะมันอาจจะมีการปะทะที่รุนแรง หรืออาจจะมีปากเสียงที่ทำให้เรานั้นผิดใจหรือเกลียดกันเกลียดกันไปเลยในตรงนี้นะคะ มันจึงทำให้เขานั้นรู้สึกเหมือนกับใจร้อนวู่วามและหายไป หรือมันเป็นการที่ดูเหมือนกับว่า รู้แหละว่าไม่ชอบใจในความสัมพันธ์นี้ ไม่ชอบใจในการกระทำ หรือมีความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีกับสิ่งที่พบเจอในตรงนี้ มันจึงทำให้เขารู้สึกแบบ วู่วามใจร้อนแล้วหายไปจากไปเหมือนประมาณอารมณ์เหมือนคนที่อยู่บ้านเดียวกันและมีการพูดคุยกันไม่ลงตัว จู่ๆเดินออกนอกบ้านแล้วสตาร์ทรถออกไปเลยอะไรประมาณนั้นทำนองนั้นมีความวู่วู่วามแบบขนาดนั้นประมาณนั้นนะคะ แล้วมันจึงทำให้สถานการณ์เหล่านี้นะมันมีแต่ความเจ็บปวดคุณอาจจะ มีความรู้สึกที่รู้สึกไม่ได้ดั่งใจและต้องการให้เขานั้นมาตอบคำถามคุณและให้ให้เขานั้นมาเคลียร์ให้คุณนั้นเข้าใจ แล้วก็ให้คุณนั้นสบายใจอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเขาไม่ทำมันเกิดอาการเหมือนคนคนหนึ่งนอนร้องไห้แต่อีกคนหนึ่งก็ วู่วามไปซิ่งรถอยู่ข้างนอกอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ไม่ได้กลับมาต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างแยกย้าย แต่ว่าอารมณ์ energy นี้เป็นอารมณ์ energy ที่คนทั้งคู่นั้นสา สามารถได้พบเจอกัน อยู่ด้วยกันแล้วในบางเคสบางกรณีนั้นอยู่บ้านเดียวกันแล้วแต่งงานกันแล้วอยู่บ้านเดียวกัน แต่ในบางเคสบางกรณีนั้นอาจจะอยู่ในพื้นที่เดียวกันที่ต้องเจอกันอยู่บ่อยๆแต่ เขาพยายามที่จะหลบหน้าคุณ พยายามที่จะไม่พบเจอคุณมันจึงทำให้คุณนั้นไม่สามารถที่จะ เจอเขาได้นะมันจะเป็นอารมณ์เหมือนกับว่า energy เราอะอยู่วนเวียนกัน เป็น energy วนเวียนเป็น energy ที่ยังไงก็ต้องเจออะแต่ว่าเขาพยายามที่จะหลบเรามันจึงทำให้เรานั้นไม่สามารถเจอเขาอยู่ในช่วงขณะหนึ่งหรือในจังหวะที่เรานั้นมีประเด็นหรือมีปัญหา และสิ่งสำคัญคือใต้สำรับก็คือ The Death เรามองว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันดิ่งไปในทิศทางที่ไม่สามารถที่จะเคลียร์กันลงตัว มันดิ่งไปในทิศทางที่ ความสัมพันธ์นี้มันจำเป็นต้องจบ จบอย่างค้างคาใจ อืม แล้วเรามาดูกันนะคะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์นั้นจะเป็นอย่างไรต่อไป Five of Cups Queen of Swords Ace of Wands Two of Cups Ace of Cups ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ได้สำรับได้ King of Cups คือในความสัมพันธ์นี้มีแนวโน้มที่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะเป็นไปในทิศทางที่ดูเหมือนกับว่ามัน มันดูเหมือนกับว่าสถานการณ์ที่เห็นในตรงนี้นะคะ มันสามารถแก้ไขกันได้ แต่เลือกที่จะไม่แก้ไข หรือคิดที่จะแก้ไขแต่ไม่ทำ หรือพูดง่ายๆว่าทำไม่ตรงไม่ถูกต้อง ทำไม่ถูกวิธีนั่นเอง มันจึงได้กลายเป็นว่าเหตุการณ์นี้ความสัมพันธ์นี้ มันเกิดการไม่ถูกต้องไม่คู่ไม่ควรกันเกิดขึ้น มันจึงทำให้เกิดการเป็น อ่า เขาเรียกว่าเป็นความทรงจำ มันเป็นความทรงจำที่จำเป็นต้องพยายามที่จะต้องตัด เพราะคำพูดบางอย่าง อืม ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ไม่ได้ถูกตัดสินด้วยอารมณ์ ไม่ได้ถูกตัดสินด้วยความรู้สึก แต่มันเป็นความรู้สึกหรืออารมณ์จากคำพูด มันเป็นการที่ดูเหมือนกับว่าเราไม่ได้ใช้ความรักคุยกันอะ มัน มันเป็นความรู้สึกที่ดูเหมือนกับว่าเราไม่ได้ใช้ความ ความรู้สึกจริงๆของเราอะออกมาคุยกัน มาเคลียร์กัน มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเราใช้อารมณ์ชั่ววูบอะ มันเป็นอารมณ์โกรธอะ มาลงกับการสนทนาหรือการพูดคุยของเราอะ มันจึงทำให้คำพูดที่รุนแรง มันจำ มันจึงทำให้เกิดความรุนแรงในการสื่อสาร มันจึงทำให้เกิดคำพูดที่รุนแรงเกิดขึ้น ทั้งๆที่ยังรักกันอยู่ ยัง ยังมีความรู้สึกดีให้กับกันอยู่ มันเป็นลักษณะอาการที่ดูเหมือนกับว่าในขณะที่ถก ถกเถียงหรือขัดแย้งกันอยู่ในตรงเนี้ย มันเป็นการไม่ยอมกัน มันจึงทำให้ดูเหมือนกับว่าโอเคแหละ ถ้าคุณเป็นแบบนี้ลักษณะอาการนี้ คุณคิดจะไปใช่ไหม โอเคไปเลย จะไปไหนก็ไป แต่ถามว่า ปากบอกไปแต่ใจใช่ไหม ไม่ใช่ ใจไม่ตรงกับปากไม่ตรงกับใจ ยังรู้สึกดีกับเขายังต้องการให้เขานั้นปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเขาไปแล้วยังคิดยังหวนหาว่า เขาจะกลับมาไหม เขาจะกลับมาเมื่อไหร่ เขายังจะมาไหม เขาจะมาเมื่อไหร่ อะไรอย่างนี้อยู่เลย แต่ตอนนั้นเวลาที่พูดออกไปนั้น คุณอาจจะพูดด้วยความวู่วาม อารมณ์ที่เหมือนกับว่าถ้าฉันบอกว่าให้คุณไปเลยในตรงนี้ คุณอาจจะตกใจและคุณอาจจะกลับมาหาฉันอะไรเงี้ย ประมาณนี้ทำนองเหมือนกับ โยนเหรียญถามทางว่าสักวันหนึ่งเธอจะเปลี่ยนได้ เธอจะรู้ว่าฉันนั้นต้องการอะไร คือพูดกระแทกออกไปเพื่อที่จะให้เขานั้นได้รู้สึกว่าคุณนั้นรู้สึกยังไงกับเขา แต่แท้จริงแล้วไม่ใช่ ยิ่งกระแทกมันเหมือนไปยิ่งกดทับ ยิ่งทำให้เขานั้นเจ็บ ยิ่งไปเพิ่มบาดแผล ทำให้เขายิ่งอยากจะหนี อยาก อยากจะออกห่าง มันเป็นลักษณะอาการนั้น ไม่ได้เป็นการที่เป็นการสะกิดหรือเตือนใจอะไรแต่อย่างใด แต่ในความตั้งใจของคุณ คุณอาจจะเป็นการที่ดูเหมือนกับอยากจะสะกิดและตั้ง และตั้งสติหรือเตือนสติให้กับเขาในตรงนี้ แต่มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย มันจึงทำให้แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณในตรงนี้ มันเป็นไปในทิศทางที่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นยังอยู่ในความทรงจำ ยังอยู่ในความรู้สึกลึกๆ คุณยังคิดถึงเขา หรือ หรือไม่เขาเองเนี่ยแหละ ทั้งคุณและเขาอ่ะ ยังมีอารมณ์ที่คิดถึงกันอยู่ ยังหวนคิดถึงคำพูดการสื่อสารที่พูดออกไปในวันนั้น และอาจจะมีการรู้สึกที่ดูเหมือนกับว่าฉันไม่น่าทำเลย แต่มันย้อนอะไรไม่ได้แล้ว มันกลับไปไม่ได้แล้ว เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งดันนิ่งไปแล้ว ทั้งๆที่อีกฝ่ายหนึ่งนั้นต้องการที่อยากจะให้อีกฝ่ายหนึ่งกลับมา กลับมาเป็นเหมือนเดิม กลับมาคืนดี กลับมา ปกติทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังเรียกร้องอยู่ แต่ว่าไม่สามารถแล้ว เพราะอีกฝ่ายหนึ่งนิ่งเงียบไปแล้วหายไปแล้วนะคะ ในตรงนี้เนาะ แล้วก็เรามาดูกันนะคะว่า คุณควรทำอย่างไรกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ขอคำแนะนำจากหน้าไพ่นะคะ Ten of Pentacles Queen of Wands Ace of Pentacles Ten of Wands Seven of Wands ใต้สำรับได้ The Magician คือในตรงนี้นะคะ อยากจะบอกว่า Ten of Pentacles ในตรงนี้กำลังจะมาบอกว่า ให้คุณน่ะที่เป็น Queen of Wands อยู่ในตรงนี้รักตนเองให้ได้มากที่สุดและ move on ออกจากสิ่งที่คุณนั้น รู้สึกหนักรู้สึกเหนื่อย และรู้สึกเหมือนกับว่ายิ่งพยายามเท่าไหร่ก็ เหนื่อยเต็มทีไม่เป็นไปดั่งใจในตรงนี้นะคะ ให้คุณนั้น move on และรักตนเองให้ได้มากที่สุด นี่คือคำแนะนำของ ของหน้าไพ่นะคะ เพราะเขามองว่าตัวคุณสามารถที่จะ move on ได้ และคุณสามารถทำได้ เพราะคุณเป็นคนฉลาด คุณสามารถรู้ได้ทุกอย่างแล้ว เลือกอยู่ มันอยู่ที่ว่าคุณนั้นจะเลือกที่จะทำหรือไม่ทำนั่นเอง นะ จากหน้าไพ่เขาบอกอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้นะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าถ้าหากความสัมพันธ์ในครั้งนี้สามารถที่อาจจำเป็นที่ต้องหยุดจริงๆ จำเป็นที่ต้องจบจริงๆ คุณ คุณจะมีใครเข้ามาใหม่ไหมคะ Seven of Cups Four of Wands Five of Pentacles The Hermit The Lover เรามองว่ามี อืม มี มีคนเข้ามา เป็นคนใหม่ที่เข้ามา แต่คุณไม่เปิดใจ มีคนเข้ามาให้เป็นตัวเลือก ยอมที่เป็นตัวเลือกสำหรับคุณ แต่คุณไม่เปิดใจ ไม่ยอมรับ ไม่เปิดให้เขาเข้ามา แต่บอกได้เลยว่าคนคนนี้นั้นเป็นชาวธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุลมได้ ธาตุไฟได้ มาครบทุกธาตุที่เข้ามาให้คุณเลือกในตรงนี้ นะคะ และคนคนนี้นะคะ มีโอกาสสูง ที่เขานั้นจะมีวุฒิภาวะที่ มากหรือน้อยกว่าคุณก็ได้นะ ในตรงนี้นะคะ ที่เข้ามาในตรงนี้ แต่เรามองว่ามากกว่า หรือไม่ก็อายุที่มากกว่า แต่ว่าวุฒิภาวะเขาสูงกว่า เขามีความรักมามอบให้กับคุณนะคะ จะเป็นคนที่อายุมากกว่าไม่ ไม่สี่ ห้า เจ็ดปีในตรงนี้ ก็ต้องอายุน้อยกว่านะคะ อายุมากกว่าในตรงนี้ก็คือมีอายุที่มากกว่าคุณนั้น สี่ปี ห้าปี ถึงเจ็ดปี แต่ถ้าอายุน้อยกว่าคุณก็ต้องมีอายุที่น้อยกว่าประมาณ สี่ ปีเป็นต้นไปในตรงนี้ นะคะ แต่ว่าเขานั้นมีวุฒิภาวะมีความเพียบพร้อมในทางหน้าที่การงานทางอารมณ์ทางด้านความคิดอะไรอารมณ์ของเขาในต่างๆนานาในตรงนี้นะ คือเขาสามารถที่จะดูแลคุณได้ควบคุมคุณได้ คุณอาจจะไม่เคยเจอคนคนนี้มาก่อน แต่คนคนนี้นั้นบอกได้เลยว่าถ้าคุณนั้นเปิดใจให้กับเขา เขาจะไม่ปล่อยคุณเป็นอันขาด เพราะเขามีความรักที่แท้จริงให้กับคุณ ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าความรักในครั้งนี้นั้นอาจจะดูเหมือนอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งนะ เพราะว่าคุณนั้นอาจจะเจ็บปวดอยู่ ยังไม่เปิดใจ ยังไม่พร้อมที่จะมีความมั่นคงหรือสร้างครอบครัวอะไรกับใครในตรงนี้ ยังไม่เลือกใครนั่นเอง แต่ยังไงแล้วอะ ถ้าคุณนั้นเปิดใจพร้อมเปิดรับคนคนนี้เข้ามานะคะ คุณนั้น จะได้พบเจอคนดีๆ และเหตุการณ์ที่คุณนั้นจะได้เจอในตรงนี้ มีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์สูงนะคะ ที่คุณนั้นจะได้เจอในช่วงของเดือนมิถุนายน ก็ได้ในตรงนี้หรือนับจากนี้ไป หกวัน หกเดือน หกสัปดาห์ นะคะ ประมาณนี้นะ อืม นะ ก็ประมาณนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ของชาวราศีกรกฎก็จะมีประมาณนี้ คลิปคลิปนี้ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้ สามารถกดไลค์กด subscribe กดติดตามแล้วก็สามารถเป็นกำลังใจให้กันและกันได้ แล้วก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ ต้องการอะไรหัวข้อใดหรือ ต้องการสิ่งใดเสียงเบาเสียงแรง จนเกินไปหรือมีข้อบกพร่องใดๆในตรงนี้ที่ต้องการให้ปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆในตรงนี้สามารถคอมเมนต์ได้ พูดคุยกันได้นะคะ เปรียบเสมือนเราเป็นครอบครัวกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้คลิปคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขนะคะ สุขสมหวังทุกๆสถานะและความรัก ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ